เออ ฮ้องเฮ็ดหยัง อย่าฮ้อง อย่าฮ้อง แม่บินมาแล้ววะปานนี้ บ่ต้องฮ้อง บ่ต้องฮ้อง เออ เป็นหยัง มีชัย บ่ทันมาฮอด ตังอยู่เป็นหมู่ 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 บ่ได้ไปแน่เขา เออ อยู่เป็นหมู่แน่ อยู่เป็นหมู่แน่ อุ้มคิดฮอดแม่ อยู่เป็นหมู่แม่ บอกตังอยู่เป็นหมู่ <laughs> ไม่ใช่ แม่ อย่าไป อย่าไป ตัง ตัง ตังมาอยู่เป็นหมู่อุ้มแล้วๆ ตัง อันนั้นก็ลุ่มรถเขา เฮ้ย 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 ตังมาพี้เลย ตัง มาเลย เด็กน้อยบ่ได้ไปนะเขา แม่หนีเที่ยว เอิ้นตังมา ตัง ตังมาเร็ว ตัง เอิ้นตังตัง เอิ้นตังตัง โอ้ย เสียงคุย ไป ไป ไปอยู่เป็นหมู่อุ้มเร็ว
แม่นบ่ บ่แม่น
เสียงแม่แล้ว บินมาเลยฟ้าใส
เอา
แม่บินมาเลยแล้ว
ไปอยู่เป็นหมู่
ไปอยู่เป็นหมู่ ไปอยู่เป็นหมู่ ไปอยู่เป็นหมู่อุ้มก่อน อยู่เป็นหมู่ก่อน
นี่จะไปผมกินรถมากพอดี
โอ้ย
บินมาแล้ว
แม่บินมาเลยติ
สวัสดี
ไปออกไปไปออกไปออกไปออกออกออก ออกออกออก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เป็นอย่างงูเขากันแลน แม่มาแล้วแม่มาแล้ว เออ <laughs> งานเขา ตังออกมาออกมาตัง <laughs> งานเขาเลยเต เป็นจังไดย่างเร็วดีบ่ <laughs> งานเขาเลย